สวัสดีค่ะทุกคน กลับเข้ามาสู่ช่องเรานะคะนั่นก็คือตื้อดือ วันนี้นะคะเราก็จะมา reaction เพลง ของกวางฮุนถ้าเราอ่านไม่ผิดนะทุกคนยังย้ำเหมือนเดิมถ้าเราอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ ศิลปินชาวเวียดนามคนนี้นะคะซึ่งมีอายุเท่ากันกับเราวันนี้เราก็จะมาเอ่อ reaction เพลงหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลง ใน ในช่องของเขาอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อเพลงว่าอะไรที่แน่ชัดคือเรากลัวเราพูดผิดเราก็เลยแบบ ขึ้นชื่อให้ตรงนี้แล้วกันตื้อดืนแต่ว่าเราจะไม่ขอเราจะไม่ขออ่านเองนะโอเคงั้นเราก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะตื้อดือ ตื่นเต้นอยู่นะทุกคน ว้าวดนตรีแบบว่า โห นางเอก เอ็ม วี น่ารักทุกคน ให้ตายเถอะ ดนตรีคือต้องอกหักแน่ๆใช่ไหม
Một người không tốt như anh chẳng thể cho em niềm vui đâu. Một người không tốt như anh chỉ khiến em nhiều thêm nỗi sầu. Đừng yêu anh nữa, cũng đừng khóc nữa. Hai chúng ta từ đây không cùng lối cũng chẳng chung đường.
นางเอกน่ารักมาก
Cớ sao lại yêu anh đến thế, bởi anh đâu cho em nụ cười. Thế giới có bao người tốt hơn người giống như anh em hỡi. Cuộc đời anh như sóng vỗ lên đên,
อืม แสงดีมากสวย มาก
bằng tiền em không đánh đổ trên đêm.
โอ้โห สวยมากอะทุก
Một người như anh chỉ làm em thêm đớn đau.
คน โอ้ยน่ารัก
Đừng vì anh mà khóc, nước mắt em rơi đã quá nhiều. Đừng buồn khi phải cách xa nhau vì duyên ta chẳng lâu. Ngoài kia có bao người hơn anh, vì sao cứ yêu anh yêu điên cuồng. Hãy buông tay rời xa để nước mắt em thôi phải rơi mỗi đêm.
น่ารักจัง
Đừng vì anh mà khóc, vỡ nát trong em đã quá nhiều. Người như anh chẳng đáng cho Em phải yêu thêm nữa đâu. Nhìn em khóc trong lòng anh đau, vì yêu em mà chẳng thể có em. Dấu yêu thương vào tim, đừng cười để nói ra câu rằng ta chia tay.
เหมือนผู้หญิงเล่นโทรศัพท์แบบว่า เอ๊ะยังไงสิ
Cớ sao lại yêu anh đến thế, bởi anh đâu cho em nụ cười. Thế giới có bao người tốt hơn người giống như anh em ơi. Cuộc đời anh như sóng vỗ lên em, làm thuyền em không bến đỗ trên mây. Một người như anh chỉ làm em thêm đớn đau. Đừng vì anh mà khóc, nước mắt em rơi đã quá nhiều. Đừng buồn khi phải cách xa nhau vì duyên ta chẳng lâu. Ngoài kia có bao người hơn anh, vì sao cứ yêu anh nhiều đi em buồn,
อืมทำ แรงไปหรือเปล่า เขาก็แค่จะถ่ายรูปด้วยอะ
hãy buông tay rời xa
อันนี้คือแบบ ไม่สมควร
để nước mắt em thôi phải rơi
เลย ต่อให้ติดเกมมากแค่ไหนก็ต้องสนใจที่อยู่ข้างคนที่อยู่
mỗi đêm.
ข้างตัวเองอะ
Đừng vì anh mà khóc, phá đã trong em đã quá
คนที่แบบว่ามันรู้สึกรักมากๆ
nhiều. Người như anh chẳng đáng cho em phải yêu thêm nữa đâu.
อ่ะมันจะหมด รักด้วยเหตุผลที่ แบบ อืม
Nhìn em khóc trong lòng anh đau, vì yêu em mà chẳng thể có em. Dấu yêu thương vào tim, mỉm cười để nói ra câu rằng ta
ท้องฟ้าสวยมาก แล้วสุดท้ายก็ต้อง มานั่งเสียใจ เสียใจเองอ่ะ
đừng yêu nữa em ơi, đường dài phía trước
บางครั้งมัน เหนี่ยวรั้งสิ่งนั้นกลับมาไม่ได้
ta không cùng chung lối đi.
ละ
Yêu đuối để ai xem hãy quên anh mà sống. Anh mà khóc, nước mắt em rơi đã qua. Đừng vì anh mà khóc,
เอ้า แล้วทำไมไม่รับอ่ะ เจ็บปวดแทนผู้หญิงอะ
Nhìn em khóc trong lòng anh đau, vì yêu em mà chẳng
แสงสวยมาก
Dấu yêu thương vào thương,
ซ่อนความ รักไว้ใน
nụ cười đau đớn giữa cơn giận
ใจยิ้มเพื่อบอกว่าฉันเลิกกัน
Chia tay.
แล้วทำไมมันกลับมารักกันอีกครั้งไม่ได้อะ จบแล้ว ตะวันปิ้งปิ้ง เพลงเพราะมากเลยนะทุกคน เยี่ยม แต่เรางงว่าทำไม ทำไมถึงกลับมาเริ่มใหม่ด้วยกันไม่ได้ และมันแบบ มันเป็นเหตุผลที่ มันเป็นอะไรที่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ การที่แบบว่าต่อให้เรารักกันมากแค่ไหนแล้ววันหนึ่งคุณแบบ คุณทำลายความรู้สึกเขาอะ ซึ่งมันแบบ มันเป็นอย่างนั้นประจำอะ มันก็ทำให้แบบว่าคนคนหนึ่งไปจากคุณได้โดยที่แบบเขายังรักคุณมากๆ ต่อให้เขายังรักคุณมากๆ แต่มันก็มีเหตุผลบางอย่างที่มันไปต่อด้วยกันไม่ได้ อืม มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากเลยนะ การที่แบบว่าเลิกกันไปทั้งที่ยังรู้สึกรักอะ เออ แต่มันมีเหตุผลอย่างอื่นที่แบบว่าเราต้องจากกันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกับความรู้สึกที่แบบเลิกเพราะแบบรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ย ไม่รักแล้วเงี้ย เออ มันคนละเหตุผลกัน แล้วแบบว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่อยากจะรักต่อนะ แต่ก็รู้สึก สงสารตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่เราเข้าใจนะ แต่เราแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงกลับมาเริ่มใหม่ด้วยกันไม่ได้ ทำไมต้องตัดสาย เราแค่ไม่เข้าใจตรงจุดนั้น แต่ว่าเขาก็อาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ ที่เป็นเหตุผลรองรับในการกระทำนั้นของเขา อ่ะฮะ แล้วสามซีนที่เราชอบที่สุดใน เอ็ม วี นี้นะคะ ซีนที่เป็นอันดับสามก็คือซีนที่ที่ดีให้ทายให้ทายทุกคนทายถูกไหมนะ ก็คือ ซีนที่นางอะนั่งอยู่บนดาดฟ้า แล้วก็ น่าจะดื่ม น่าจะดื่มแอลกอฮอล์ไหม อ่ะ อยู่บนดาดฟ้า คือมันเป็นอารมณ์ที่รู้สึกว่า เขารู้แหละว่าเขาอะเป็นคนที่ ทำให้ผู้หญิงเสียใจ และเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้หญิงจากไป อ่า แล้วเขาก็แบบว่ารู้สึกผิดกับตัวเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ อันเนี้ยคืออันดับสามนะ ส่วนอันดับสองก็คือฉากที่ <laughs> เสียงสูงทำไม ฉากที่ ผู้หญิงเนี่ย เอ่อ เหมือนกับว่ายังไงอะ จะถ่ายรูปด้วยอ่ะเอ่อจะถ่ายจะถ่ายรูปตอนที่นางเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่แบบนางก็หงุดหงิดแล้วนางก็สะบัดคือถ้ามันเป็นแฟนกันอ่ะก็พูดกันดีๆก็ได้ไหมว่าแบบอ๋อขอแบบขอเล่นอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวถ่ายให้หรือว่าถ่ายก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยเล่นต่อก็ได้แต่แบบคุณสะบัดแรงขนาดนั้นอ่ะเป็นเราเราก็ถ้าเป็นเรานะเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องรุนแรงขนาดนั้นอ่ะก็บอกดีๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของผู้หญิงอะเนาะอืมมันก็จะมันก็จะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็เป็นจุดเล็กๆที่มันทำให้ผู้หญิงแบบจะคิดอะไรได้เยอะอะนั่นแหละก็คือเขาเล่นถึงแล้วก็รู้สึกว่าตอนเราดูเราก็รู้สึกว่าทำแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแล้วก็อันดับหนึ่งที่อยู่ในใจใน เอ็ม วี นี้ก็คือฉากที่นางใส่เสื้อดำทั้งคู่แล้วก็ไปเก็บเสื้อผ้าบนดาดฟ้าแล้วก็ซักผ้าน่าจะเป็นการซักผ้าเนาะเหยียบเหยียบ อ่างอ่ะอ่า คือมันรู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่มันน่ารักนะการที่แบบว่าเราได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเลยต่อให้มันเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่แบบได้ทำกับคนที่ตัวเองรักมันก็คงเป็นความสุขที่แบบวันวันหนึ่งที่แบบว่า น่าจดจำอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าตอนที่เสียใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้นึกถึงในช่วงเวลาที่อย่างน้อยเราก็มีความสุขอย่างน้อยในวันที่เรารู้สึกแย่เราก็เคยผ่านความสุขมาก่อนมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคบกับคนนี้แล้วแบบว่าเจอแต่ความทุกข์ความอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีทางอ่ะงั้นเราจะรักคนคนหนึ่งได้ยังไงในเมื่อในเมื่อเขาแบบทำแต่เรื่องแย่ๆให้เราหรือทำอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกแย่ตลอดอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบางครั้งที่แบบว่าเขาทำให้เรารู้สึกรักรู้สึกแบบมีความสุขแล้วมันก็จะแบบว่าทำให้มันอยู่ในความทรงจำความรู้สึกเราอะไรเงี้ยเออแล้วพอเวลาคิดถึงอ่ะเราก็จะคิดถึงในโมเมนต์ที่มันมีความสุขต่อให้ต่อให้สุดท้ายแบบจะไม่ได้ไปกันต่อหรือว่าจะไปกันต่ออย่างเงี้ยอย่างน้อยในช่วงชีวิตหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งเราก็เคยมีความสุขร่วมกับคนคนเนี้ยเออมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเลือกจดจำได้ทุกคนคือแบบบางคนบางคนอาจจะคิดว่าการที่เราแบบว่าเลิกกับคนคนหนึ่งแล้วแบบ เราควรเลิกคิดเรื่องเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็แล้วแต่บุคคลเนาะคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าจุดนั้นมันเป็นยังไงแต่ในความรู้สึกเราอะการที่เราแบบว่าเออมีความรู้สึกดีๆให้ใครไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็มันก็สมควรที่เราจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้เก็บความทรงจำนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้มันไม่ได้หายไปจากความรู้สึกเราง่ายๆขนาดนั้นอะ เอออะไรที่ดีเราก็ควรเก็บไว้เพื่อให้แบบว่านึกถึงแล้วเราเราจะรู้สึกแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบลบทุกอย่างในเวลาที่แบบว่า มันมันถึงจุดหนึ่งที่เขาทำอะไรก็ตามที่มันไม่โอเคสำหรับเราแล้วเราแบบเราต้องลืมทุกสิ่งดีๆที่เขาเคยทำมาอะไรเงี้ยมันไม่ถูกต้องอะจริงๆคือ อ่ะอันนี้ในความคิดเรานะแต่เราไม่ได้หมายความว่าคนที่แบบว่าจะลืมสิ่งดีๆหรือว่าสิ่งไม่ดีที่เขาทำได้เลยโดยแบบลืมแบบว่าลืมไปด้วยซ้ำว่าแบบคนคนนี้คือใครอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เขาแบบสามารถทำได้แต่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณทำดีมาตลอดเลยทำดีกับคนคนนึงมาตลอดยกตัวอย่างนะแล้ว วันหนึ่งคุณทำผิดทำผิดเป็นเรื่องทำผิดเรื่องหนึ่งที่แบบมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากและแบบ แล้วเขาคือเขาไม่โฟกัสในสิ่งที่คุณทำดีที่ผ่านมาเลยอะคือเขาโฟกัสแค่สิ่งเนี้ยคุณผิด แล้วเขาก็แบบว่า คิดถึงแต่เรื่องที่คุณผิดเรื่องเดียวเนี่ยคือมันไม่แฟร์เลยที่แบบว่าอ่ะและสิ่งที่เขาทำดีมาตลอดล่ะเขาผิดเหรอ แล้วเขาทำผิดแค่ครั้งเดียวอ่ะคุณต้องมองว่าเขาผิดไปหมดเลยเหรอแล้วมันไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย อืมสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าถ้าคุณเลือกที่จะจำในสิ่งที่มันผิดแล้วคุณก็ควรมองในสิ่งที่มันดีมาด้วยสิ แบบคือคนคนเรามันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีขาวและดำมันไม่มีใครที่แบบว่าขาวไปหมดหรือว่าดำไปหมดทุกอย่างต่อให้เป็นคนที่เลวร้ายขนาดไหนอย่างน้อยมันก็ต้องมีจุดจุดหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นความสว่างในตัวคนอะเออมันไม่มีใครมืดไปหมดหรือว่าสว่างไปหมดในความคิดเรานะ เราเรารู้สึกว่าคนเรามันมีหลายมิติอะต่อให้คุณแบบบางบางคนอะเขาอาจจะแบบว่าให้เราเห็นในสิ่งที่เราควรเห็นแค่นั้นในจุดจุดบางจุดที่แบบว่าเขาไม่ต้องการให้เราเห็นอย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บมันเอาไว้และเขาอาจจะแบบเปิดเผยสิ่งสิ่งนั้นกับคนที่เขาไว้ใจที่สุดก็ได้ คือคนเรามันมีจุดที่ safe zone ของตัวเองบางคนก็แบบเปิดเผยทุกอย่างหรือบางคนก็มีจุดที่ต้องเก็บเอาไว้เพราะฉะนั้นคุณคุณมั่นใจไม่ได้เลยว่าไอ้สิ่งที่เขาทำไม่ดีอ่ะ มันจะลบล้างไอ้สิ่งที่เขาทำดีมาตลอดได้ยังไง อ่าในความคิดเรานะ เรารู้สึกว่ามันต้องแฟร์ทั้งคู่สิในเมื่อคุณมองสิ่งไม่ดีได้คุณก็ต้องมองในสิ่งที่ดีได้เหมือนกัน เออแต่บางคนอะโอกาสมันก็ มันก็ไม่ได้มีบ่อยถูกไหมล่ะ มันก็แล้วแต่ว่าโอกาสนั้นอะเราให้เขาอะมาบ่อยแค่ไหนแล้วความอดทนอะมันมากพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงแบบต้องตัดสายหรือว่าเขาต้องการให้ผู้หญิงไปเจอคนที่ดีกว่าเขาหรอ หรือว่า เขาแบบว่าให้โอกาสผู้หญิงได้ไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นหรอหรือว่าผู้หญิงมีคนอื่นหรือว่าคือเราไม่เราไม่เก็ตตรงจุดนี้แต่เราแค่รู้สึกว่า ไอ้ช่วงที่ช่วงที่เขารักกันช่วงที่เขาแบบว่า อิ่มเอมในความรักช่วงที่มีโรแมนติกแล้วก็ช่วงที่แบบว่าเริ่มทะเลาะกันอ่ะมันสื่อให้เราเห็นว่าเหตุผลอะไรที่แบบว่าผู้หญิงคนนี้ทนไม่ไหวเราเข้าใจนะการที่แบบว่า อยู่ๆวันหนึ่งคุณรักกันมากๆแล้วแบบมาถึงจุดหนึ่งคุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟร์สำหรับผู้หญิงนะแต่ในใน เอ็ม วี อ่ะผู้ชายก็ไม่ได้เลวร้ายแต่แค่แบบว่าแค่เขามีโลกส่วนตัวของเขาอะเออติดเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าอยากทำอะไรที่ตัวเองทำอ่ะ เออมันก็แค่นั้นอะแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันคุยกันหรือว่าปรับทัศนคติอะไรที่แบบว่าจูนกันอะไรเงี้ยเพื่อไปต่อด้วยกันอะมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าผู้หญิงก็อาจจะมีเหตุผลบางอย่างแล้วก็ผู้ชายก็อาจจะมีเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยเออซึ่งโดยรวมแล้วเราฟังเราก็รู้สึกว่าเพลงเพราะแล้วก็เป็นเพลงที่ โมโหผู้ชายอะนิดนึง แต่ก็ถือว่านางก็ถือว่าเล่นดีทั้งคู่ไงเราก็เลยอินนะโอเคถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะยังไงก็ฝากเพลงนี้นะคะไว้ให้ทุกคนได้ติดตามด้วยนะคะยังไงก็ I love นะคะเวียดนาม <laughs> ขอบคุณค่ะไปแล้วนะวันนี้บ๊ายบาย